รวมตากันทั้งป้าทั้งแม่ย่าเนาะทั้งเพื่อนบ้านเนาะ อาโปเป็นเพื่อนบ้านใช่ปะ เออเพื่อนบ้านต้องฝากเมื่อฝากตัวอยู่บ่
โอเค
ต้องฝากเมื่อฝากตัวเบิ่งให้เด้อนะแม่ย่าเนาะ ลูกชายไม่ได้เจ้าสู้แต่ว่า บ่
บ่เคยมีแฟน
บ่เคยมี
จักเถื่อ
แม่นบ่แม่นบ่โอ้ยเนาะ
เกิดมาบ่เคยมีแฟนจักเทื่อ
มีแต่พันและถิ่มบ่ <laughs> มีแต่พันและถิ่มบ่หรือว่าจังใดหรือว่ายังบ่ได้พันยังบริสุทธิ์ผุดผ่องบ่
เคยฟันจักเทื่อ
เออเป็นบุญของเจ้ขาวเนาะ เป็นอย่างอีแล้วอันนี้ก็ข้างเนาะอิจฉาเนาะ
สาเจ้าดิ
อันนี้คือเขาใหม่ปลามันเนาะสิแต่งงานกันบ่ใส่สุดมาฮะ
แม่อาจารย์มาอีกเนี่ยเด้อ
บ่ สิแต่งงานกันบ่สองคนนี่แต่งมื้อนี้เลยบ่ บุกถึงที่เขาต้องบุกให้ถึงเนาะ นะติดตามจากคลิปเมื่อกี้นี่เนาะทุกคนเนาะจากเมื่อกี้เฮาเฮ็ดของกินจากเคลื่อนครัวเฮาก็มาต่ออยู่เทียงนาน้อยคอยหักหรือว่า เขาเอิ้นหยังเกาะ ตูบน้อยคอยหักเนาะ นี่มาแล้วมาแล้ว คือว่าวแน่นั่น นี่กันมาครบทีมเนาะทุกคนนี่บ่าวสุก
น้อยใจ
ฮะเพิ่นเป็นหยัง
น้อยใจ วันดาอย่าดื้อเด้ออย่ามาเฮือนอ้ายอย่าดื้อเด้อ
อันนี้สาวมาได้ใช้สองคนนี่บ่
โอ้ขวัญก็สบายดีเด้อคนลืม
อ่ะสบายดีใหม่ก็ได้สบายดีใหม่ก็ได้เออสบายดี
น้อยใจพี่น้องหายเพิ่น
ป้าของกิน
ลูกจะให้
ฮะว่าจังใด ว่าจังใด เอาโดดนะไม่ว่าสิโดดนี่ บ่ซุกเลิกบ่นี่ฮะ
บ่เพียงหัวเข่า
เออก็จะบ่โดดแล้วนี่ ไว้ นี่ทุกคนนี่ทำเลดีๆหน้าเพิ่นกันนี่นะ จุเจ้าเบิ่งหน้าเบาซุกนี่นะบรรยากาศดีๆนี่ จ้ากันมาซุ่มแซวแววโพงกันเนาะ ติต้า everyone everything single bell ก่อน
เจ๊ขาวอยากลองลอยน้ำบ่หันลอยน้ำ
บ่
สาลอยน้ำแม่ยาเจ๊ขาวเนาะ เฮ็ดไว้เพื่อลูกไผ่
ให้นี่บ่ให้ลูกไผ่ฮะ โอ้ยแม่ย่าไปใส่เลย บ่ซุก
เดี๋ยวจะเอาอันให้ได้ไปขอเจ๊ขาวนี่เดี๋ยว
เลือกเอาเลย
โอ้เลือกตามใจอุ้ย เอาจังไห้นี่
สวยเนาะสวย
เลิศเลิศเนาะ
แล้วก็ตรงนี้แหละป้าไปหากินป้า ป้า ซุ่มแซวแววโพงกันเนาะทุกคนนี่
สีเด้อ
มีแต่ยูทูบเบอร์เนาะ
ยูทูบเบอร์เนาะมารวมโตกัน ประมาณ10ซ่องนะ มาอันอยู่ในนี่ 10 ช่อง
สบายดีสองคน
สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ FC สาวน้ำฝน คนอารมณ์ดี ที่สำคัญก็คือยังบ่ลาตำแหน่ง ยังเป็นนางงามคือเก่าเด้อนะทุกคนนะ
เจ๊ขาวกำลัง
นี่มื้อนี้ก็ร่วมหน้าร่วมตากัน ทั้งป้าทั้งแม่ย่าเนาะ ทั้งเพื่อนบ้านเนาะ อาโปเป็นเพื่อนบ้านแต่ว่า เออ เพื่อนบ้านต้องฝากเนื้อฝากตัวอยู่บ่
โอเค
ต้องฝากเนื้อฝากตัวเบิ่งให้เด้อนะแม่ย่าเนาะ ลูกชายบ่ได้เจ้าชู้แต่ว่า บ่ บ่
บ่เคยมีแฟน
บ่เคยมี
จักเทื่อ
แม่นบ่ แม่นบ่ โอ้ยเนาะ
เกิดมาบ่เคยมีแฟนจักเทื่อ
มีแต่ฟันและถิ่มบ่ <laughs> มีแต่ฟันและถิ่มบ่ หรือว่าจังใด หรือว่ายังบ่ได้ฟัน ยังบริสุทธิ์ผุดผ่องบ่
บ่เคยฟันจักเทื่อ
เออ โอ้ย เป็นบุญของเจ๊ขาวเนาะ เป็นหยังอีกแล้ว อันนี้ก็ค้างเนาะ อิจฉาเนาะ
อิจฉาเจ้าจริง
อันนี้คือข้าวใหม่ปลามันเนาะ สิแต่งงานกันบ่ ใส่สูทมาฮะ
แม่อาจารย์มาอีกเนี่ยเด้อ
บ่ สิแต่งงานกันบ่สองคนนี่ แต่งมื้อนี้เลยบ่ เนาะ เฮามาครบหน้าครบตาเด้อทุกคนมื้อนี้
แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย เกิดมาบ่เคยกิน
ป๊าดโต เฮ้ ขอบใจเด้อบ่าวสุก
ใจข่อยยังมีแต่เจ้าซื้อมาอะนะ
แกงหน่อไม้เพิ่นก็ไปหาแกงให้ได้ เพิ่นแกงสดๆนะ แม่ซื้อ แม่น้องสายป่าน ชื่อลาวจังใดเกาะ
เดี๋ยววัน
เออ วันเนาะ ป้าวัน ต้องเอิ้นเต็มปากเต็ม ป้าวัน น้องไผ่ น้องไผ่ จักหน่อยสิไปหาลุงอีกกับขาเมือนะ
ลุงดอนบ่
ลุงดอน
ไปแวะแล้วเด้อ
ไปแวะเนาะ ซื้อเบียร์ไปฝากเพิ่นจักป๋องหนึ่ง ไปฝากเนื้อฝากตัวเด้
เดี๋ยวว่าสินอนพี้
อยากนอนอยู่
แต่ว่าเนาะ
ฉลองห้องใหม่
ฉลองห้องใหม่ อยากอยู่เนาะ
อยากอยู่
อยากอยู่ อยากอยู่ อุ้ย อาหารการกินเป็นตาแซ่บเลย ฝนเป็นไงฝน เอ้า คือแซ่บแฮงแท้ ได้อยู่
ได้อยู่นะ ได้อยู่
เป็นไง แซ่บได้กินแล้ว
แซ่บ ได้อยู่ แซ่บ แกงหน่อไม้ก็แซ่บ
ไปบ่
เจดอลลี่ กินแล้วแซ่บแล้วบ่
ได้อยู่
แซ่บบ่ ได้อยู่เนาะ แซ่บ บันดาเป็นหยังคืนนั่นลูก เออ เออ บิ๊ก บ่าวสุกหันให้ลูกเจ้าเดินนี่ฮะ ลูกเจ้าจนย่านนี่
แม่นบ่
เฮ็ดได้จะไปให้ลูกเขาเจ้าบ่าวสุก
บ่หยอกเพิ่นเครียดเลย โอ้ จังหวะ ออยเอาเพิ่น
เออ
เครียดวะฮะ
ว่าจังได๋เกาะ
สิบ่เว้านำบ่าวสุกเลย บ่จักไปแล้ว เดี๋ยวว่า พาไปกินน้ำ
ว่า
เด้อ
ว่าอะไร
เอา กูเห็นมึงบ่เมื่อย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  กูก็เลยว่า ว่าจังใด แซ่บบ่แหละ
ซิมเบิ่งซื่อ
แซ่บบ่ คือมึงหิวข้าวเนาะ มึงกินนี่
คือใจอื่นมันบ่ได้เอา
คนอะไรน่ารักมาก
เบอร์ นี่เนาะ กินก่อนทุกคน
พอแล้ว
อ่ะ น้อยอิ่มบ่ คือท่าสวยนางงามก็ไปนั่งทานนี่ได้ โอ้ย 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 ก็บ่กินตอน
อิ่มแล้ว
อ้าว
กินบ่ได้
เต็มไปอีก คำสีกินหลายแถม เออ กินหลายๆ เนาะ ปกติกูเห็นมึง แต่ก่อนมึงกินแมวดม มันกินกระดอกกระเดี้ยนะ บ่ มึงกินข้าวช่วงนี้หลาย เออ ห้ามเถียงกู
ได้ยิน
ได้อยู่
ห้ามเถียงกู
Everything กระเบล today tonight.
เขาบอกอันนั้นเบิ่งว่าจังได๋ก็ เริ่มต้นว่าจังได๋ก็ เอ้า เขาว่า 100 เทื่อ 1,000 เทื่อจังได๋ มาเฮากินข้าว เขาก็ตักน้ำเฮากิน มาเฮากิน
เวลาเฮาอันนั้น ยังเวลาเฮานึ่งข้าว
เวลานะข้าว
เวลานึ่งข้าวกระดมเฮา
เออ
กระตุ่มพรมให้เฮาบัดนี้
อะไรตอนนี้
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
เนาะทุกคน อาหารหลายหลายเนาะ ครั้งแรกของเจ๊ขาวมาก็ประทับใจเลยทุกอย่าง ประทับใจเลย ครั้งแรกเนาะแม่ย่า แม่ย่าใส่เฮามาอีกบ่
ให้มาอีก
แน่ใจ หากเบาสุกได้สิบอกว่าเจ้าบ่ต้องไปเด้อ บ่ได้โทรบอก
เอาออกจากใจ
บ่ให้มาเลย ไถนาบ่เป็นนะ
ข่อยดำเป็น
ดำเป็นเหรอ
เออ เจ้าหักมากข่อยดำ
เออ ดำเป็น
บ่ว่าใจข่อยไถ ข่อยไถบ่เป็น ถ้าดำนาได้อยู่
เดี๋ยวข่อยเป็นคนไถก็ได้
เออ มาติบ เฮาดำนา เฮาต้องกองก้นดำแม่นบ่ <laughs> ได้อยู่ ได้อยู่
เบิ่งนางนะ
เออ
นอนดำกับสุกเลย
นอนดำ
อ่ะ ก็มีค่ะ นอนดำนาหั่นก็ 3 ล้าน 3 ล้านวิวพุ้นใด เพิ่นนอนดำนาเด้ มะนิลาก็บ่ธรรมดาเด้เนาะทุกคน นี้ อาหารการกินก็หลายหลายเนาะ สะใจแฮงใช่ปะ อุ้ย อุ้ย
ตุ้ย มันตุ้ยแล้วก็มัน
เออ มันตุ้ยเนาะ วันด้าก็บ่กินข้าวซ้ำ บรรยากาศดีดีนะทุกคน ในใส่เบิ่งนี่ ไปตาอยากมากลางคืนเนาะ มานั่งกินเบียร์แบบกับผู้บ่าวนี่นะ นี่ ไม่ว่าถึงนี่ โอ้ย ก็อยากอยู่อยู่แล้วค่ะ เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านกัน เจ้าของบ้านเขาบ่ให้อยู่ เพราะเขาเฮ็ดห้องใหม่ดิ
อายุพอดีเปิดซิงห้องใหม่
เปิดซิงห้องใหม่เนาะ คนแรกเนาะ
แม่น
เปิดซิงห้องใหม่หรือเปิดซิงบาซุก
เออ เปิดซิงบาซุกกันติ
ไปหาที่สอง
อีหลีสบาย บ่ เพราะก็ว่าไปนะ คันได้อีกก็โอเค
ทุกคนเดินทางกลับ
น้ำมนต์ว่าได้ 2 นาทีแล้วได้ 30
หอยนี่เนาะ ขายขาดกว่าหมู่เนาะ จากกินข้าวเลย เฮาก็พาหลานๆ มาเดิน ไปย่างไปพุ้น ย่างไปเถียงนา มักบ่ลิต้าแบบนี้
เอ้า คือมันย่างทางนั้นบ่ทางเห็น
ไผ เขาจะย่างได้ได อันนี้ฝนก็มา กะย้ายแล้ว เฮาก็โง่มาทางพี่ ป้าป้า เอา มันด่าไปก่อนเลย กลับมาเลาะเบิ่งทุ่งนาของบ่าวสุกเนาะ โอ้ วันด้านี่หล่อเด้อย่างนี่ พุ้น พุ้น ลงหนองนี่บ่ หนองนี่นะ หนองนี่บ่ บ่นอนใช่ป่ะ ลงเลยบัดนี้จ้ะ ลิต้า ฮะ
ลงเลย
แม่นหยัง เป็นหยัง อ่ะ โทรศัพท์หล่นปะ เออ ไป แม่น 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 นะครับ
โอ้ย อยากเล่น
อยากเล่นน้ำบ่หลายติ เออ ระวังตำ ตำ ตำ ตำ
ตำหยัง
ได้ตำอันนี้ พาหลานมาเลาะเล่นนาบ่าวสุกเนาะทุกคนนี่ บรรยากาศดี ดี ดีแท้ดีว่านี่
แม่งอันนั้นจับเจ้า
ไม่ใส่
มาอันนี้
เออ มา อันนี้ก็อย่าจัง ว้าย เกือบตำ เกือบตำ เกือบตำปะ ยัง เออ อันนี้มีเถียงได้ มีเถียงนา เดี๋ยวไปนั่ง ฮะ โอ้ กินแล้วก็พากันนั่งเม้ามอยซอยแปดกันนะทุกคน คำซีก็คืออยากนอน โอ้ย เนาะ เป็นแม่ญิงลาวพับเพียบเรียบร้อยนะ สาวลาวใต้ต้องแบบนี้ปะ เออ เป็นจั่งใดมาบ้านบ่าวสุก
ม่วนเนาะ
ม่วนเนาะ
บรรยากาศมาก
เออ
อยากได้เมือไว้อยู่เฮือน
ไว้อยู่เฮือนบ่วันด้า
ถอนหวกเนาะ
บ่ตีบ ตีบ
มีบ่แยง
อ่ะ จังใดมาบ้านบ่าวสุกมีความรู้สึกจังใด <laughs> เออ มาคู่มื้อบ่ เออ บ่าวสุกมาบ้านข่อยเลยเป็นจังใด
ก็รู้สึกม่วนเนาะ
เออ บรรยากาศดีเนาะ เออ กันเองเนาะ
แม่น
เทื่อหน้ามาอีกเด้อ
โดย เทื่อหน้าสิมา
ยินดีต้อนรับเด้อ
แม่นๆ
ปอ เป็นจังไดมาบ้านข่อย รู้สึกจังใด <laughs> ทรัพยากรธรรมชาติเนาะ บ่อยากเว้าถึง โอ้ บรรยากาศดีแฮงนะทุกคนนี่ มาแล้วก็มีการเพิ่นต้อนรับอย่างดีเนาะ บรรยากาศแบบว่ากันเองเนาะ น้ำฝน
มาอีกเด้อ
มาอีก ให้มาอยู่บ่บ่าวสุก
ไปแล้วเนาะ มาแล้วเพิ่นอยากมา
อยากมาสิ
ช่วงเดือนหน้า เออ ดำนาเด้อ
อีกจักมื้อดำนาฮะ
มันด่าไปทีไปสิ
อีก 4-5 มื้อ
อีก 4-5 มื้อ เออ สิมาใหม่เด้อ มาด้า สิมาดำนาเนาะ
ตอนนี้ก็ยังรอ
เอ้า คนงามนี่ก็รู้สึกว่าอันนั้นเนาะ คนงามก็รู้สึกไปย่างไปย่างมา
จักคลิปเลยนี่
คลิปเดียวนั่นแหละยังบ่แล้ว ของแฟนตัวเองก็ถามคลิปจักคลิปจักคลิปเนาะ สอนกันทำมาหากิน บอส สี สมัยก่อนฮะ สุกจักมื้อหนึ่งจักคลิปเกาะ สมัยก่อน สมัยก่อนสุกมื้อหนึ่งจักคลิปเกาะ
1,900 คลิป
สามสี่คลิป บัดเขาเจ้าสองคลิปนี่ก็ถามนะ เออ ทุกคนเนาะ มันสิยาวเนาะ คลิปนี้ก็สิได้จบอีกแล้วเนาะ จบอีกแล้ว จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เนาะ ที่สำคัญก็สิมาบ้านบ่าวสุกอีกรอบหนึ่งหรือสองรอบหรือสามรอบเนาะ คันได้กันมื้อนี้สิมาต่อตลอดไป จังได๋ไปทำไม่ยาก
สิเมือบ่มื้อนี้
มาสิต่อ
ก็สิเมืออยู่ ก็สิตอกแล้วจังสิเมือ พี่เจ้าเมือก่อนเด้อกะซะ ก็สิเมือนำหลัง
โอเค โอเค
เออ พี่เจ้าเอากันกันรถ
เอารถจะเมือเลยได้บ่
เจ้าก็จะมีแฮงบ่ เจ้าจ่อยเลย ตอนจะตุ้ยนี่ใครแน่นี่คือจ่อยนี่
ตอนจ่อยแฮงมีแฮงนอนบ่ได้
เบิ่งหันเพิ่นคือเมื่อยเนาะ เพิ่นลดน้ำหนักหลาย เพิ่นเมื่อย
เมื่อยว่ะ ตาเพิ่นเนี่ย
ตาเพิ่นแบบว่า
คือแบบคนเมื่อย
เออ
ตามัน
เนาะ
ตาบ่ຊື່น
ตาบ่ຊື່นใจ
ตาบ่สดใส
อยากตาโลแบบนี้ตา
เบ้านี่คือสี
ตาบ่สดใส
เก็บความแค้นมาหลายปี
เขาก็ว่าหน้าข่อยยิ่งไหน ผู้ใดก็ว่าเห็นข่อยว่าข่อยยิ่ง
เอ้า
หน้าจะบ่ได้หน้ายิ่ง จะหน้าขี้ม้า
เออ หน้าขี้ม้า หน้าขี้ม้านะ โอ้ เขาจะเถียงกันเลยนะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันปีหน้า สบายดี สบายดี